ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ ฮอนด้าดรีมซุปเปอร์คัพ รถปีห้าเก้านะครับ รถสวยเลยครับ ชุดสีประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดู รถสีประมาณนี้รถสีสวยนะครับ นี่ครับ สวยใสนะ อ่ามีรอยตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับนี่ให้เห็นนิดเดียวไม่มีประเด็น นิดหน่อย นะครับ รถใช้น้อยนะครับ หน้าเครื่องแห้งแก่งเลย อ่าให้ดูหน้าเครื่องครับ เห็นไหมครับเครื่องแห้งโป๊ะเลย แห้งแก่งเลย ไม่ใช้ไป หมื่นหกนะครับสตาร์ทมือนะฮะดูยังใสอยู่เลยนี่เห็นตายังอยู่ครบหมดเลย ภาษีหกสี่นะครับ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่ฮะไม่ต้องบิดนะครับกด แค่นี้ติดครับนิ่มๆ ภาษีหกสี่นะครับรถอยู่บ้านถ้ำนะครับซอยสองทับสองนะครับ อ่าเนี่ยเครื่องนิ่มๆเลยครับ หมู่หนึ่งนะครับอำเภอแม่สาย สนใจโทรได้ครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้านะครับ นี่ครับรถส่งได้นะครับส่งได้ทั่วประเทศ ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ นี่ฮะ นิ่งๆเลยนะนิ่งๆเลยครับเครื่องดีๆเลยครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ